วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกแกงไตปลาสีเสียดย่างกัน โอ้ยตัวใหญ่มาก อันดับแรกเอามาหั่นและทำความสะอาดกัน จากนั้นนะครับเราก็มาล้างทำความสะอาดกันนะครับ จากนั้นเราก็เอามาย่างกัน จากนั้นเราก็รอให้มันสุกนะครับ ตอนนี้ปลาสุกแล้วเราจะไปแกะเอาเนื้อกัน จากนั้นเราก็เตรียมไตปลาหมัก จากนั้นเราก็มาใส่เครื่องแกงกัน หลังจากที่เราใส่เนื้อปลานะครับ เราจะเคี่ยวจนแห้งจนงวดนะครับ อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ หลังจากที่ผ่านไป 3-4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้น้ำพริกแห้งและงวดแล้วนะ ตอนนี้น้ำพริกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะครับ นี่ทุกคน เนื้อปลาล้วนๆ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็มีผักสด มีสตอนะครับ สีเสียดเมื่อกี้นะครับ ล้วนๆเลยนะครับ เอากินกับผักสดสตอนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม